ใช่ใช่
ไม่ตื่นเต้นเก็บไข่หรอกตอนเนี้ย
ไม่เราอ่ะจะไปทำเขาให้เป็นโรคหรือเปล่า <laughs> เราอ่ะเราต้องทำความสะอาดตัวเองก่อนไหมถามพี่เขาก่อนดิ
สวัสดีค่ะ
ผมอัดเลยนะพี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อะไรครับ
พี่พันนีค่ะฟาร์มขอไข่ในร้าวแล้วมีร้านอาหารด้านหน้าค่ะขายสินค้าชุมชนแล้วก็ขายไข่เราเองสินค้าปลอดสารนะคะ
อ่า อ่าอ้าวปกติไม่ได้ให้ลูกค้าเข้ามา
ปกติให้เข้าปกติกินข้าวเดินเก็บไข่ไก่ได้เลยแต่เราต้องคอยดูด้วยเพราะว่ามันอันตรายเดี๋ยวหล่นไปแล้วมันจะมีอันตรายต่อคนเก็บ
อ่าคือผมอะในมุมผมว่าเขาว่าอันตรายสำหรับผมคือผมจะเอาเชื้อโรคไปให้ไก่พี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสำหรับของพี่เนี่ยจะเป็นฟาร์มเปิดถ้าเป็นร้านอื่นเขาปิด
อ๋อ
ต้องบอกก่อนว่าของเราเนี่ย ถ้าเป็นในแนวคิดเราก่อนนะอาจจะตรงข้ามว่าถ้ามาจากกรุงเทพแบบเนี้ยจะไม่มีเชื้อโรคมาถึงไก่พี่ได้แต่ถ้าเป็นฟาร์มถาดไข่รถขนไข่ฟาร์มไก่กับความใฝ่ไก่อันเนี้ยเชื้อโรคจะมาได้
ครับ อ่า ผมเข้าใจแล้ว ความหมายของพี่คือจากไก่สู่ไก่
ใช่
ไม่ได้จากคนสู่ไก่
ใช่ค่ะแต่ว่าคนอ่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่ได้อะไรเนี่ยก็คือบางคนเขาจะใส่แมสเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคสู่ตัวเองประมาณนี้
อ่าเดี๋ยวผมก็ล้างมือแล้วก็
ค่ะ
ไปโซโล่ได้เลย
ได้เลยค่ะ
อ่าขอบพระคุณมากเลยครับเดี๋ยวผมรบกวนพี่ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมเป็นไกด์ให้ผมหน่อยนิดนึง
ได้ค่ะ
โอเคครับ
อยากทราบอะไรได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยว อ่ะพี่เขามาเรียกให้เราไปเก็บมะกรูดก่อนคุณผู้ชม ก่อน ก่อนที่จะเข้าเล้าไก่ครับ
ได้ค่ะ
พี่เขาบอกไปเก็บมะกรูดแบบบ้านๆมีน้ำอ้อยมะกรูดด้วย
เดี๋ยวเรามากินน้ำอ้อยมะกรูดก่อน อ้อยเราก็เป็นอ้อยที่ปลูกเองนะคะ มะกรูดก็เป็นมะกรูดที่ต้นเราเอง
อ่า อิจฉามากเลยอะคุณกรุงเทพอะ
อันนี้จะรกๆหน่อยนะคะ
โอ้ยเนี่ยแหละครับมันต้องแบบนี้พี่
ค่ะมะกรูดเราก็เก็บจากต้นเราเองเป็นมะกรูดปลอดสาร
อ๋อโอ้โห ต้นใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ที่บ้านผมมันมีแต่ใบอะพี่ต้นอายุเยอะแล้วนะแต่ใบอะลูกไม่ค่อยออกเลยครับ
ต้องรดน้ำเยอะๆค่ะอันนี้กี่ปีนะคุณที่เราปลูกไว้
อ่า อ่าในแบบผมชื่ออะไรครับ
ประยุทธ์เกิดโภคาค่ะ
พี่ประยุทธ์
นี่ประยุทธ์
สวัสดีคุณลุงยัง
อ่ะเก็บ
คุณลุง
ช่วยเก็บ
คุณลุงประยุทธ์
เมื่อวาน
อะไรโอชานะพี่อะไรโอชานะ
เกิดโภคาค่ะอ๋อยังไม่ใช่จันโอชาค่ะ
อ๋อตกใจเลย <laughs>
แล้วก็
อ่ะอ่ะ
นอกจากมะกรูดอันนี้ที่เราใช้น้ำมะนาวแล้วเราก็จะมีอ้อยที่เราปลูกเองอยู่ทางด้านนู้น
ครับ อ๋อ
เราคั้นเรียบร้อยแล้วเนาะแต่เราก็จะมีสวนอ้อยคือเราเป็นต้นแบบ smart farmer ต้นแบบเกษตรผสมผสาน เราก็จะมีเนี่ยเราสิ่งเหล่านี้คือมีบ่อเลี้ยงปลาไก่เลี้ยงไก่บนบ่อปลาแล้วก็ปลูกพืชบนคันบ่อนอกจากน้ำอ้อยมะกรูดสิ่งหนึ่งที่พี่จะนำเสนออีกอย่างหนึ่งคือไก่เหวินชางไก่ไหหลำที่เขาเอามาทำข้าวมันไก่ไหหลำใช่ค่ะเราเพาะพันธุ์เอง
ครับ ข้าวมันไก่ และขายด้วยไหมพี่
เรามีสั่งจองค่ะต้องสั่งจองมากิโลละ 250
โอ้ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวนะ
อันนี้ตัวผู้
กิโลนี่คือเป็นๆใช่ไหมพี่
ไม่ค่ะทำแล้วเป็นไก่สดแต่ถ้าจะให้เราต้มก็จะมีข้าวบวกต้มไปมาทานข้าวมันไก่วันนี้
อ๋อ
ไก่เหวินชองออกอยากจะมาทานข้าวมันไก่จะสั่งจองไว้ต้มให้หน่อยแล้วทานกับข้าวเราก็ได้หรือจะเป็นไก่สามสายแต่สามสายเราจะไปหาคนที่เลี้ยงแบบเราเนี่ยค่ะมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าเพิ่งเคยเห็นตัวจริง
อย่างนี้ เนี่ยค่ะไก่เหวินชางที่จาก
พ่อคุยกับไก่ให้หน่อย
ไก่ไหหลำอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
นี่เลยค่ะ
โอ้ยขออนุญาตนะครับ
เขาจะน่ารักมากเลยนะ
พ่อคุยกับไก่ให้หนูหน่อย
ชิคเก้น
ออกมาแบบนี้แล้วเราก็จะเอาไข่มัน
เลี้ยงกับไก่ดำเหรอครับพี่
เราทำเอง
อ๋อไม่ใช่ครับไอ้นั่นไก่ชนครับของเขา
ไอ้สองตัว
ขอตัวนี่ไก่ชน
อ๋อ
เขาแอบจากฝั่งนู้นเข้ามาฝั่งนี้ค่ะเราเพาะเลี้ยงไก่ชน
โดดโดดโดดเข้า
ใช่แล้วหลังคามันรั่วอะไรเงี้ยเขาก็ไปเขาเรื่อยเฉอยอะค่ะเราก็เลี้ยงตามภาษาเรา
อ่า อ่า
เอาไปปลอดสารนะคะ
เอา
ใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ
ประโยชน์เยอะมากมะกรูด
ใช่ค่ะแล้วหอม
ทานได้ทำยาสระผม
ได้ค่ะ
ดับกลิ่นสารพัดเลยอ่ะไปกันต่อไปกันต่อ
ใช่ค่ะ เชิญค่ะ
พ่อมีเหมียวด้วย
ใครมาเที่ยวที่ตลาดสุ่มปลายักษ์นะคุณผู้ชม มาแวะหาพี่เขาได้เลยนะ ร้านอยู่ตลาดสุ่มปลายักษ์มันจะเข้าได้สองทางครับจะเข้าทางร้านพี่เขาก็ได้เข้าทางนู้นก็ได้
ทางวัดทองประดิษฐ์ค่ะปากทางวัดทองประดิษฐ์
ปากทางวัดทองประดิษฐ์
ค่ะ
มาชิมน้ำอ้อย มะกรูดกัน
ทานข้าวมาแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับทานข้าวมาแล้ว
ขอ
เห็นยังเห็นไก่ยังไก่ไหหลำอ่ะ
ยังเลย
เนี่ยเหรอ
ในตู้คือใช่ไหมครับพี่
อ๋อในตู้นี่ไม่ใช่อะไรนี่เราจะเป็นใช้ไก่ตอนธรรมดาไก่ธรรมดาไข่เฟสมาธรรมดาค่ะ
อันนี้ไก่ตอนธรรมดา อ่า อ่าฮะ
แต่วิธีการต้มเราจะต้มเป็นสมุนไพร เพื่อให้มันนุ่มฉ่ำน้ำประมาณนี้
ไม่เชื่อครับ
ร้อนนั่นแหละค่ะ
ใช่แล้วเขาก็บอกว่า
เอาปรุงปรุงปรุง
ร้านพี่กินสดได้นะจากฟาร์มเนี่ยข้างหน้านี่เองเป็นอะไรนะไข่ไก่อารมณ์ดี
ฟาร์มอีที่อะค่ะแล้วก็อะไรนะฟาร์มอี
เออ น่าผมก็ไม่รู้เขาน่าจะฟาร์ม
ที่ไหนที่อีฟเหรอคะ
ในใช่มั้งครับ
อ๋อค่ะ ร้านกาแฟร้านแรกก่อนถึงสะพาน
ใช่ใช่ ก่อนถึงสะพานติดกับร้านน้ำเต้าหู้อะครับพี่
อ๋อโอเค ร้านเดียวกัน
อ๋ออันนั้นแหละครับ
พี่ซี
อืม
อันนี้พี่แถมให้แบบมันไม่ต้องแถม
พอแล้ว พี่ไม่ต้องแถมพี่ไม่ต้องแถมเพราะว่าพวกผมกินกันมาเยอะมากครับ
ไม่อ่ะ
ค่ะ
ฮะ
ไม่ถ่ายได้ไหมอ่ะ
ไม่ถ่ายได้ไหมไม่ถ่ายได้ไงมันต้องถ่ายดิ
แป๊บนึงนะคะจาน
ไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียสเอาเลย
หนูเจอไข่แอบตรงนั้นด้วย
เหรอ
ถ้าก็จะเป็นตัว
อืม
ถืออะไร
ข้าวอร่อยมาก
ข้าวอร่อยมาก
แล้วไก่
แล้วไก่อะ
เขาขายไก่ เขาไม่ได้ขายข้าว
เอ้ยเราอะเกี่ยวอะไรเนี่ย
เพิ่งจะกินข้าวกันเมื่อกี้ที่ตลาด <laughs> สุ่ม
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งถ้าถ่ายทำเดี๋ยวเอาให้ดูแต่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
อีกเมนูเราค่ะ
โอ้โห
ข้าวห่อใบบัวค่ะ อันนี้เราเอามาเสิร์ฟ
อันนี้ ปกติขาย
แทนคำขอบคุณ
อุ้ยไม่พี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อุดหนุนกันผม
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ปกติขายเท่ายังไงครับ
ห่อละ75 บาท
75 บาทขอยืมก่อนนะคุณผู้ชม
ข้าวห่อใบบัวเครื่องแน่น
โอ้โห หาแสงด่วนเลย
หาแสงด้วย
โอ้ย
ขาดอะไรไหมบอกได้นะเดี๋ยวป้าเติม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่หมายความว่าจะชิมแล้วอ่ะมันขาดอะไรบ้าง
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก
กุนเชียงจากไหนพี่ผมถามกุนเชียงก่อนเลย
โอท็อปของสุพรรณบุรีที่ตลาดบางลี่ค่ะ
อ๋อบางลี่เนี่ยกุนเชียงก็ขึ้นชื่อนะ
โอท็อปสุพรรณบุรี ใช่ค่ะของ
ระดับประเทศเหมือนกันนะ
แม่สั่งโค้กให้หน่อย
แต่ตอนนี้
โคตรเยอะลูก
ทุกคนเงียบหมดเลยบ้านผมพี่
ผมขอข้าวมันเปล่าจานนึงครับ
70 โอ
ก็ข้าวมันเปล่าๆจานหนึ่งเหรอคะ
้ ทานข้าวมาแล้วทานข้าวมาแล้ว ในระหว่างที่เขากินกันไปคุณผู้ชม ผมก็จะเก็บ location ให้ครับ ผมขับรถมาจากทางข้างหน้านู้นเนาะนี่ ถ้าแล้วก็เราก็ตรงไปนู้นแต่ถ้าเกิดเราปักว่า สุ่มปลายักษ์เนี่ย มันจะเข้าไปเลย ร้านพี่เขาอยู่ตรงแยกนี้เลยครับนี่ ปัก GPS ว่าขอไข่ในเล้าก็ได้นะ นี่ ข้าวมันไก่40 บาทเองเหรอครับข้าวมันไก่ ตายแล้ว น้ำจิ้มไม่อั้นน้ำชาฟรีต้มแรงแซ่บแล้วเขามีไข่ไก่ เนาะเดี๋ยวเราจะไปชิมน้ำอ้อย มะกรูดกับ ไปเก็บไข่ไก่กัน ร้านเขาก็ตกแต่งง่ายๆแต่ร่มรื่นครับลมเย็นตอนนี้บ่ายโมงตรงนะ อันนี้บ่ายโมงตรงนะผมยังอยู่ที่ที่สองอยู่เลยยังไม่ไป <laughs> เท่าไหร่ตามสเก็ตที่วางไว้เลยครับแล้วเขาก็ตกแต่งร้านอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ดูดิ มะนาวโลละ25โอ้ มะนาวลูกใหญ่มาก พี่วิยุทธครับมะนาวเราเองป่ะครับพี่
เป็นของ
เป็นของเพื่อนแต่อยู่ในชุมชนเรา
ใช่เอามาจากไม่ใช่ชุมชนนี่ครับมาจากชัยนาท
อ๋อชัยนาทใกล้ๆนี้
ครับเอามาจาก
ก็โลละ25นี่นะ
ใช่
โอ
อันนี้เป็นมะนาวไร้เมล็ดครับ
้ อ่าฮะอ่าฮะอันนี้เปลือกบางไร้เมล็ด
ใช่ประมาณนั้น นี่ดูกับ2 บาท
นี่ลูกละ2 บาท
อันนี้โล25 บาท
อันนี้ก็แป้นธรรมดา
มันจะเป็นเหมือนแป้งภาคใต้รู้สึกเป็นภาคใต้
เพราะทุกอย่างมันสุกไปหมดแล้วที่นึ่งข้าวไข่แดง
ครับ
แค่นั้นเอง
สุดยอดเลย
แล้วก็ นึ่งเพื่อให้ได้กลิ่นใบบัวความหอมของใบบัวมันลงไปในข้าว
ดูดิ อยู่ดีเขายังคุยกันไม่จบเลยครับเนี่ย
แต่ว่าแม่ไปช่วยงานบวชอยู่ไงก็เอาไปนึ่ง งานบวชที่นี่เหรอคะ
ที่ดอนครับเดี๋ยวผมต้องไปที่ดอนกัน
อ๋อคือเอาไปนึ่งที่บ้านได้นะคะซื้อไปแล้วเอาไปนึ่งที่บ้านได้ นึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็จะได้หน้าตาแบบนี้เหมือนกัน
ถวายพระปะทำบุญ
ไม่ไหวหรอ
ทำบุญถวายพระ
ได้หมดเอาหนูอยากใส่หนูเอาเลยทำเลย
ไม่ได้ หนูต้องไปลำบากยายเขาหาคนนึ่งให้เปล่า
เราก็ออกมาซื้อตอน
เอางี้
นี่ลูกละ2 บาทใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อุ้ยบางเฉียบเลยอะ โหนี่คุณภาพครับลูก2 บาท โอ้
อันนี้ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ของเพื่อนที่ชัยนาทค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนเราทำบริษัทเดียวกัน แล้วเขาก็ลาออกมาแล้วก็เกษียณเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วเขาก็ไป slow life อยู่ชัยนาทเดือนหนึ่งก็จะขับมาเอาข้าวเอาไข่ไปทานพร้อมกับมะนาวสวนเขาเอามาวางไว้ร้านเราประมาณนี้
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วมะนาวเขาดีมาก
สวยมากพี่
ปลอดสารน้ำเยอะแล้วหอม
มะนาวสำคัญน้ำเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะน้ำเยอะ
เนาะ
แล้วเขาปลูกแบบปลอดสารนะคะเขาไม่ใช้สารเคมีเลย
น้ำเนี่ยแหละ ครับ
ซึ่งตรงคอนเซปต์กับเราเราก็เลย
อ๋อ มะกรูดพี่ก็คั้นเอาน้ำ
ใช่ค่ะคั้นเอาน้ำ
อ๋อ
ผสมมะนาวนิดนึงเพราะว่าถ้าผสมมะนาวมันจะมีรสแล้วมันจะอร่อยมากกว่ามะกรูดมันก็จะอร่อยกว่า
ครับ มันจะชูพี่
ใช่มันจะชูขึ้นมาอีกหน่อย
มันจะชู เหมือนทำมะม่วงกวนอะมะม่วงเปล่าๆไม่อร่อยเติมส้มมะขามหน่อย
ประมาณนั้น
อ่า
แต่บางครั้งถ้ามะกรูดน้ำดีแล้วความเปรี้ยวมันได้เราก็แทบไม่เติมมะนาวเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เน้นมะกรูดอย่างเดียว
อ่า
บางคนอ่ะเขาชอบมะกรูดอย่างเดียวเราก็ใส่มะกรูดเพิ่ม
เอาจริงๆนะพี่ผมไม่เคยทานอะไรที่มาจากมะกรูดโดยตรงนะผมเข้าใจว่ามะกรูดเนี่ยเปรี้ยวฝาด มันเป็นอย่างนั้นไหมพี่
เปรี้ยวขม
เป็น
เปรี้ยวขม
มันจะเป็น
เปรี้ยวขม
มันจะเป็นเพราะว่า
สาเหตุที่ขมนี่ค่ะเปลือก
ไอ้เปลือกมัน
เปลือกมันหนา
เปลือกหนาเปลือกน้ำมันในเปลือกเพราะ
ไม่ใช่มันจะมีน้ำมัน
อ่า
ว่ามะกรูดเขาจะใช้เปลือกเพื่อทำเครื่องแกงใช่ไหมคะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเขาเอาผิว
มันจะเป็นน้ำมันในเปลือกตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมีเทคนิคการคั้นนะคะคั้นยังไงไม่ให้ขมด้วย
อ่า อ้าวคั้นไปหมดซะแล้ว
เออ
<laughs> อยู่ๆคั้นไปหมดซะแล้ว
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้า
ต้องพยายามจะให้น้ำลงไป
เราคั้นไม่ดีมันจะติดปลายขมแล้วมันจะไม่อร่อย
อ่าอันนี้ตวงเขากำลังตวงอ๋อที่เทน้ำอ้อยไปแล้ว
ใช่ค่ะเทไปแล้วอันนี้ 500 ml
อ๋อ ครับ
น้ำอ้อยแล้วก็ไม่มีอะไรเลยมีน้ำตาลเราไม่ได้ใส่เราใช้ความหวานของน้ำอ้อย
ถอนอ้อย
น้ำอ้อย 100% ค่ะ
แต่อ้อยก็อ้อยพี่ปลูกไง
ใช่อ้อยพี่ปลูกเองต้องดูเดือนดูอายุดูบิกของอ้อยว่า18
ไม่ใช่อ้อยซื้ออ่ะ ครับ
ถึง 20 บิกความหวานถึงจะได้
ข้ออย่างนั้นเหรอพี่บิก
ไม่ใช่ความหวานมันเป็นมาตรฐานการวัด
ไม่บิกคือความหวานเวลา
แล้วพี่ไปตรวจยังไงอะ
ของ ผมมีที่ตรวจ
มีเขามีเครื่องตรวจ
ที่ส่องเหมือนไอ้น้ำเป๊ปซี่นะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่จ้ะ
ที่เอาตาส่องอะนะเฮ้ยเทพอ่ะ
ใช่ แล้วเราก็จะประเมินเอาว่าด้วยความที่เราทำบ่อยใช่ไหมคะความหวานขนาดนี้ได้แล้วล่ะอายุขนาดนี้ได้แล้วล่ะ
ครับ โอ้ยไม่ได้ขายกันแบบธรรมชาติจินตนาการเลยไม่เลย
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าไม่งั้นนะมันจะไม่อร่อยมันจะเป็นน้ำมะกรูดที่เหมือนน้ำเปล่าใส่น้ำมะกรูดอะค่ะ
ขายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคุณผู้ชม
มัน อันนี้ได้รางวัลมาด้วยค่ะ
อ๋อ
ได้รางวัลมาด้วยค่ะ
อ๋อ ขออนุญาตเข้าครัวหน่อยนะครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งเข้าเลยค่ะกลัวน่ากลัวค่ะมันรก
โอ้ยไม่น่ากดหม้อทีฟาวเตาอบอย่างดีเลยอะ
เออจะ นี่ค่ะรางวัลน้ำอ้อยมะกรูด
Herb Drink Contest
จากโรงแรมเชอราตันไปในนามขอ
อุ้ยไปในเชอราตันด้วยอะ
งวิสาหกิจชุมชนชื่นใจไปกับมูลนิธินี้ค่ะดั่ง
ดังพ่อสอน
ดังพ่อสอนใช่ค่ะ
โอ
แล้วเงินรายได้เราก็จะมีส่วนหนึ่งไปแข่งขันกับจังหวัดสุพรรณทั้งหมด
้ โอ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเอาน้ำสมุนไพรน้ำอ้อยเนี่ยเอาไป30ขวดเพื่อบริจาคให้กับเขาแล้วเราก็เอาไปขายให้เขาด้วยแล้วเอาเงินส่วนเนี้ยเอาไปกลับไปทำสำนักสงฆ์ที่สุพรรณ
้ อ๋อ อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือรางวัลที่เราได้มาค่ะ
อุ้ยดีงามอ่ะ ไม่ได้ธรรมดานะเนี่ยไม่ได้แบบว่า นึกจะทำก็ทำนะคุณผู้ชม ดูดิ
มาจากเราอยู่ชุมชนเดียวกับผู้ใหญ่ค่ะวิสาหกิจชุมชนชื่นใจอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของตรงนั้น
ผู้ใหญ่ก็คือบ้านข้างหน้า
ผู้ใหญ่ดิว
ข้างหน้าเนี่ยเหรอครับ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่ดิวที่อยู่สุมปายักษ์
อ๋อผู้ใหญ่ดิว
ผู้ใหญ่ดิว
กำลังอยู่กับเอชัยยาตอนนี้
ก็ใหญ่ใช่ยาใช่เดี๋ยวพี่ต้องไปช่วยงานเขาเนี่ย
พี่พงศ์บอกว่าเดี๋ยวโทรไปหาผู้ใหญ่กัน
ตอนบ่ายใช่ไหมคะเห็นเขาบอกว่ามี
พี่ครับอันนี้แก้วนี้ผมขอไม่ต้องปิดฝาครับ
ตอนบ่ายจะมีทำเวิร์กช็อปอะไรกันค่ะ
ใช่ใช่ห่อใบบัวแบบเนี้ยให้กับคนที่เขามาทานที่เขาจะมา ตรวจสอบที่จะเข้าประกวดชนะวิถีชุมชน
อร่อยเหรอ
ครับผม
หนูดีอาจจะ
ระดับจังหวัดอะค่ะ
ติดนิดนึงเรื่องความขมลูกแต่สำหรับพ่ออ่ะ โอ้โห เลยอ่ะ
โอ้โหเลยอะเอาหลอดไหมเอาหลอดไหม
มันต้องกระดกพี่
มันต้องกระดกนะ
ชุ่มคอ นี่อยากจะบอกว่าน้ำผึ้งโซดามะนาวอ่ะ จบไปเลย แล้ว ที่อยาก จะกินต่อไปคืออะไรรู้ป่ะบี เบลนกาแฟใส่
ใช่ค่ะมี
เอามีเหรอพี่
ไม่พูดถึงว่าบางคนก็เอาน้ำอ้อยพี่อะเอาไปชง ร้านลิฟต์แบบเมื่อก่อนเคยเอาไปแล้วเอาไปชงใส่กาแฟเขา
เอาไอเนี่ยของพี่เลยอ่ะแล้วเทกาแฟใส่ช็อตนึงอ่ะ
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยอร่อยค่ะ แต่พี่เองพี่ไม่ได้ทำกาแฟทำไม่ทัน
โห สมแล้วที่ได้รางวัลมา
อร่อยไหมครับแน่นไปไหมครับ แน่นมากครับ
เป็นไงบีน้ำ
ฉันชอบ ผมนะจะติดผมหน่อยๆนะ
นิดเดียวครับแค่ปลายลิ้นขอบลิ้นครับพี่แต่
ไปปาก
world class
โอ้คนสวยบอกไม่ขม
อร่อยโคตรอร่อย คือผมอะ ไม่ได้กินข้าวมันไก่นะคุณผู้ชม พี่ซีพี่แบงค์หนูดีแล้วแม่บีชิม ถ้าพี่ซีขอข้าว2 จานแสดงว่าผ่านเลยผ่านแบบผ่าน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 เลยกินได้เลยแต่ผมมาโดนเนี่ย อากาศร้อนๆนะชุ่มคอชื่นใจมากเลยอ่ะ โอ้โห
ใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอ
สุดยอด
จ้ะ
ใส่ถุงนี้ไปเลย
อ๋อ <laughs> ไม่สอนด้วย
ถุง ใช่ แล้วได้ห่อไปด้วยเลย
เดี๋ยวรอพี่แป๊บหนึ่ง ให้พี่ก็พาไป
รู้ใช่ไหมถูหรือถือลงไปเขาคิดว่าเรากินกาแฟ
หนูดีรู้ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไรจำไม่ได้อะ
นครปฐมเหรอ
ไม่ใช่
สุอะไร
สุราษฎร์ธานี
ให้อีกทีจังหวัดสุอะไร
สุรินทร์
สุพรรณบุรี เอออำเภออะไรสองอะไร
สุราษฎร์ธานีก็พูดถูกนะคะสุ
สองอะไร
มาเริ่มต้นจากสุเหมือนกัน
เนี่ยสองคนกับพี่ซีอ่ะสองอะไร สองคนกับพี่ซีเนี่ยสองอะไรเป็นอะไรกัน
สองพี่น้อง
เออ <laughs> อ่ะป่ะให้ป้าพาไป
อย่าเพิ่ง
ไป เชิญค่ะ
ครับ
พี่บอกอยู่บางเลน
ตำบลบางเลน
ตำบลบางเลนตำบ
อำเภอสองพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่บางเลนไม่ใช่บางเลนนครปฐมโธ่
ลบางเลน
อ่า
พ่อหนูกลัวไก่มันขี้ใส่มือ
ไม่จิกค่ะไม่จิกไม่มีขี้ด้วยเพราะขี้ลงน้ำไปหมดแล้ว
อ่าเขาปล่อยให้เป็นอาหาร
อันนี้
นู่นเนี่ยพ่อ
ลูก
ก็คือเราวิทย์ปลาไปแล้วนะคะน้ำเลยจะไม่เต็ม
ขี้เต็มเลย
อ่าเข้าใจคำว่าวิทย์ปลาไหม
บ่อ คือเราวิทย์บ่อไปแล้ว
รู้จัก
อ่าวิทย์บ่อก็คือสูบน้ำออก
เท่ากับพื้น
โอ้ยหนูดีเดินได้ปะเนี่ย
นี่จ้ะ แต่นี่คือทำไว้ให้เก็บ
นู่นเนี่ยมันขี้อยู่
กระดานแผ่นเดียว
แล้วกล้าเดินไหมเนี่ย
เวลาเดินเดินนี้ลูก เดินนี้
อ่า
พ่อมันขี้ไปแล้ว
ใช่มันก็อืดลงน้ำไง
แต่ว่ามันจะมีกลิ่นนิดนึงลูกเพราะว่ามันเป็น
ใช่มันมีกลิ่นอาหาร
กลิ่นนี่แหละกลิ่นอึมันนี่แหละมันจะมีเพราะว่า
อ่า
น้ำป้ายังเอาขึ้นไม่เต็มมันจะมีกลิ่น
อ๋อแล้วอันนี้พี่ปล่อยน้ำให้มัน
ให้มันดื่ม
อ๋อมันก็จะรู้เองว่าถ้ามันกินอาหารมันก็จะอยู่อย่างนี้
ใช่ค่ะกินอาหารเสร็จก็จะไปกินไก่ไปกิน
อย่างนี้ อ๋อ
น้ำ
แล้วมันก็จะปล่อยใส่ตะแกรง
แล้วก็ไหลไข่มาใช่ค่ะ
ตะแกรงก็จะไหลมาข้างหน้า โอ
ไหนนะคะ
้
เห็นไหม
หนูดีเก็บได้ไหมเนี่ยหนูดีเดินได้ไหม
เอาแมสไหมเอาแมสปิดไหมไม่เอานะ
ไม่เอาเหรอ
ไข่แล้วกินไข่ไก่สาวเนี่ยตัวเนี้ย วันนั้นมีกลุ่มจักรยานปั่นมาเมื่อวันหยุดวันอังคารที่แล้วเนาะวันหยุดวันอังคาร
ครับ
เขามาซื้อสาลี่ของเรานอกจากทำตรงนี้แล้วเนี่ยใครอยากทานสาลี่น้ำอ้อยอันนี้ต้องสั่งพิเศษเราจะทำให้เอาน้ำอ้อยส่วนหนึ่งมาทำสาลี่น้ำอ้อย
สาลี่สุพรรณน่ะนะพี่
ใช่ค่ะ
ขนมแป้งๆอะนะ
ใช่เราทำเองแล้วเอาซ้ำอ้อยมาผสม แล้วพี่เขาสั่งมาเขาอยากได้เสร็จแล้วไม่พอพอมาถึงเรา จะกินไข่ลวกไข่ไก่สาวลวกด้วยเราก็ลวกให้ประมาณนี้เราก็ลวกให้40ฟองมาประมาณ40กว่าคนเต็มร้านเลย
อ๋อ โอ้ยถูกใจเลย อืม
คือใครอยากกินอะไรเราก็บอกแต่เราทำสาลี่ด้วยเราพยายามจะแปลงจากสินค้าที่เรามีอยู่
อ่ะมา ไม่ถล่มนี่ไง
ไม่ถล่มค่ะ
เนี่ยเดินถัดมาอย่างนี้
เดินอย่างนี้นะคะ
อย่าพ่อถ่ายให้หนูก็เก็บกับพี่แบงค์ไปเอาแค่ล็อกแรกก็พอลูก
จะมีกลิ่นอะไรใครจิกนะตีนะ
อ่า
นี่ เดินขวางเท้าอย่างนี้ลูกเพราะว่าถ้าเราไม่ขวางเวลาเหยียบมันจะพลาดได้
ใช่
พลาดปุ๊บตกเลยอ่ะ
โอ้ย
ขวางเท้าอย่างนี้ พอยังมันจะจิกอย่างเงี้ยมันจะจิกแต่ก็ต้องระวังเก็บเลยลูก
หยิบเลยลูก
โชว์มันหน่อยเดี๋ยวว่าเอาของมันมา
ถูกก็โดนจิกดิ
ไหนอ่ะ
จะร้องทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นปะ ดูดิตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นมาอย่างนี้ป่ะที่ชอบไหนยกไข่ให้แม่ดูด้วย
คือมันไม่ตื่นเต้นเก็บไข่หรอกตอนเนี้ย
ตื่นเต้นจะร่วง
ตื่นเต้นมันจะลุก
<laughs> โอเคโอเคเอาพอไป
ขวาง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 
เดินขวางถัดขวางลูกโอเค
นั่นแหละ
ขัดเท้าไป
ไปนั่นแหละนั่นแหละอันนี้จะเป็นวิธีที่เซฟสุดอะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบายเอ้ยมันจิกกล้อง พวกแกอิ่มแล้วใช่ไหมแกถึงมาจิกมือฉันเนี่ย กรงมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยตัวเองตะแกรงมันต้องเป็นอย่างนี้ไก่มันถึงจะไอ้นั่นลงมา
ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปหน่อย
อ๋อข้างบนก็มีอะครับ ชันรงค์ครับคุณผู้ชม เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งว่าฟาร์มนี้ไม่มีสารเคมีนะครับ เพราะถ้ามีเขาจะอยู่ไม่ได้พูดง่ายๆคือถ้าระบบนิเวศไม่สะอาดไม่สมบูรณ์เนาะ โอ้ยสุดยอด สุดยอดเลย